อ่ะอ่ะเดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะคะ เซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีนะคะ ของทางเรากันก่อนเลยนะ ร้าน CookieLand Shop นะคะ รับเติมในส่วนของ CookieRunKingdom คุกกี้รันโอเวอร์เบรกและเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ รับประกันความปลอดภัยทุกขั้นตอนในการเติมเลยนะคะ สามารถตรวจสอบราคาแพ็คต่างๆ ได้ที่ Facebook ด้านล่างเซฟทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะคะ ตรง description ด้านล่างเลยนะคะ สามารถเข้าไปสอบถามกันได้ค่ะ ทาง Line ก็ได้เช่นกันนะ ตอนนี้นะคะราคาแพ็คเนี่ยยิ่งซื้อเยอะนะคะ ยิ่งลดราคาจัดเต็มจัดหนักขึ้นไปอีกนะคะ ทุกคนบอกเลยนะคะว่าราคาถูกปลอดภัยนะคะ เติมอย่างรวดเร็วต้อง CookieLand Shop เท่านั้นค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ
สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง 8bahtz ค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกคนเนี่ยมาดูเกี่ยวกับอัปเดตใหม่นะคะ ที่จะมาในวันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะคะ ที่ทุกคนเนี่ยน่าจะรอคอยนะคะ เพื่อให้น้องเข้ามาเองนะคะ คุกกี้รสกรียามันนะคะ หรือเราเนี่ยชอบเรียกกวียานะคะ คือชื่อไทยมากเวอร์นะคะ เออ นะคะ น้องเนี่ยนะคะ เป็นคุกกี้สายป้องกันนะคะ ที่มาพร้อมกับ skill อัศวินที่ไม่กลัวแพ้นะคะ เมื่อใช้ skill เนี่ยการโจมตีปกติจะแข็งแกร่งขึ้นนะคะ อ่า เป็นสายโจมตีปกติหรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจว่าจะมาคู่กับดีไวไหมนะคะ ทำให้ขอบเขตกว้างขึ้นนะคะ และจะเปลี่ยนเป็นความเสียหายธาตุแสงนะคะ รวมถึงสร้างความเสียหายเพิ่มเติมตามสัดส่วนจำนวน buff เพิ่มความเร็วโจมตีนะคะ อ่า เห็นไหมเริ่มมีเกี่ยวกับความเร็วโจมตีแล้วนะคะ นอกจากนี้จะเพิ่มความเร็วโจมตีของคุกกี้เพื่อนร่วมทีมสองตัวที่มีความเร็วโจมตีสูงนะคะ และจะมอบ buff เพิ่มความเสียหายจากการโจมตีธาตุแสง ซึ่งมันอาจจะ combo กับตัวไหนใช่ไหมคะ ก็มาร์แลนเนาะ อย่าลืมมาร์แลนคือธาตุแสงด้วยนะคะ แล้วก็ของเขาเนี่ยถ้าใช้คู่กับทีมตีไว เอ่อ คุณสมบัติของมาร์แลนเซรู้สึกว่าน่าจะแบบบิวได้ดีที่สุดนะคะ ก็น่าจะเป็นทีมตีไวเนาะ และ buff ต้านทานการลดความเร็วการโจมตีแก่คุกกี้เพื่อนร่วมทีมทั้งหมดค่ะ เมื่อ skill สิ้นสุดลงนะคะ จะรวบรวมพลังแห่งแสง แล้วกวัดแกว่งดาบยักษ์นะคะ แล้วสร้างความเสียหายที่เพิกเฉยต่อการลดความเสียหายบางส่วนค่ะ ในกรณีที่คุกกี้ลดกริยานะคะ กริยามันนะ หรืออาจจะ อาจจะอาจเป็นกริยามันเนาะนะคะ ผู้ไม่กลัวความพ่ายแพ้นะคะ ได้รับ debuff และเพิ่มการลดความเสียหายของตัวเอง เมื่อโจมตีแบบปกตินะคะ ความเร็วโจมตี อ่า ก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ โดยขณะที่น้องนะคะ น้องคุกกี้ของเราเนาะ ใช้ skill จะยิ่งทนทานต่อเอฟเฟกต์การรบกวนนะคะ เดี๋ยวอาจจะเรียกน้องมียาได้ไหมเอ่ยนะคะ อืม อันนี้นะคะเป็นเพียงแค่บางส่วนที่เขาอธิบายมาเนาะเราอาจจะต้องแบบไปดู teaser เพิ่มเติมนะคะ และต่อมาค่ะ มี candy พิเศษเข้ามานะคะ ก็คือลาเต้มาสักทีเนาะทุกคนก็ที่เซฟเชียร์ให้ลาเต้มานะคะ เพราะว่าอ่าเราเคยเห็นของเอสเปรสโซ่ไปแล้วใช่ไหมเซฟรู้สึกว่าถ้าลาเต้มี candy พิเศษเนี่ยน่าจะแบบโกงมามากประมาณนึงเลยนะคะ มาดูคำอธิบายกันเถอะเนาะลาเต้นะคะจะเข้มข้นอีกขั้นขณะใช้ skill จะลด debuff ให้เพื่อนร่วมทีมนะคะ เพิ่ม debuff ให้เหล่าศัตรูและความเสียหายหนึ่งครั้ง จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมต่อเป้าหมายค่ะ ที่ติดเอฟเฟกต์เพิ่ม debuff ในกรณีที่เป้าหมายติด debuff พิษนะคะ เป้าหมายก็จะได้รับ debuff ลดการฟื้นฟูด้วยอ่าอันนี้นะคะเหมือนจะถ้าได้รับ debuff พิษนะอีกฝั่งจะลดการฟื้นฟูเนาะอาจจะต้องไปรอดูนะคะ candy พิเศษจริงว่าว่าของลาเต้เนี่ยจะมีติดพิษให้หรือเปล่าไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะต้องอาศัยตัวอื่นที่มี skill ที่เป็นพิษเนาะเพื่อที่จะทำให้อีกฝั่งหนึ่งติด debuff ตรงนี้ไปแล้วมันจะได้ลดการฟื้นฟูไปนะคะ มีการปรับสมดุลบางส่วนของคุกกี้ลาเต้ค่ะ พลังป้องกันพื้นฐานนะคะ จากเดิมขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์พลังชีวิตจากเดิม เก้าเปอร์เซ็นต์อืมแต่มันไม่ได้บอกเนาะว่าเพิ่มพลังโจมตีด้วยนะคะ อาจจะเพิ่มขึ้นแค่ สอง สถานะเนาะเดี๋ยวเรารอดูตัวเต็มกันอีกครั้งหนึ่งเลย เอาล่ะทุกคนนะคะ จากที่เราอ่าน skill ของน้องวียาของเราไปนะคะเออ แล้วมาเจอมาร์ทแลนด์นะคะ แสดงว่า meta ตีไวมาแน่นอนใน patch วันที่ ยี่สิบ เมษายนนะคะ อันนี้จากที่ดูแล้วเนาะ คุกกี้รสมาร์แลนด์มี candy วิเศษนะจ๊ะ ได้รับพลังแห่งแสงและมอบความเสียหายเพิ่มเติมจาก skill ค่ะ หลังจากใช้ skill จากปลดปล่อยพลังแห่งแสงทุกจำนวนครั้งการโจมตีที่กำหนด และสร้างความเสียหายที่มากขึ้น รวมถึงการสร้างความเสียหายที่เพิ่มเติมตามสัดส่วนพลังชีวิตสูงสุด และฟื้นฟูพลังชีวิตให้ตัวเอง หลังจาก skill สิ้นสุดลงนะคะ พลังแห่งแสงที่เหลือก็จะสร้างโล่ให้คุกกี้รสมาร์แลนด์นะคะจำกัดความเสียหายคงที่ตามสัดส่วนพลังชีวิตสูงสุด สามแสนนั่นเอง ปรับสมดุลบางส่วนนะคะ เพิ่มพลังโจมตีพื้นฐานจากเดิม สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย โอ้เซฟว่าเยอะนะ พลังป้องกันพื้นฐานจากเดิม ห้าเปอร์เซ็นต์พลังชีวิตพื้นฐานจากเดิม สิบสามเปอร์เซ็นต์และมี skill อ่ะ skin ใหม่นะคะ หก ชนิดเลยเนาะ จะมีอ่า skin ของลูกพรุนนะคะ แคปไซซินเนาะ น้องกวียามันนะคะ และสามารถรับ skin พิเศษจากถ้วยนะคะไตพาโคนได้ผ่านการสุ่ม skin พิเศษ ในอัตราที่สูงขึ้นตลอดระยะเวลาที่กำหนดนะคะ โอ้มี skin ใหม่ก็คือ ของลาเต้ที่อยู่บ้านพาเฟเดียนะคะ หมาล่าที่สโควิเรียเนาะ แล้วก็แครมไนท์นะคะ ก็คือมัดแลนนะคะ ก็คือเป็นตัวที่เป็น candy วิเศษที่พุ่งเข้ามาเนาะ ก็คือทั้ง สาม ตัวเลยนะคะ ปรับปรุง arena นะคะ นี่ arena ต่างๆเนาะนะคะ สามารถเช็คข้อมูลต่างๆได้เลยนะคะ นี่ เอ้ย มีศึกกระชับมิตรด้วยหรือเปล่านะคะ จากที่เราสังเกตเห็นนะทุกคน ปรับปรุงคุกกี้หนึ่งชีวิตสามารถมีส่วนร่วมมากที่สุดในการต่อสู้ถูกเลือกให้แสดงหน้าผลการต่อสู้ อ๋อโอเค ตัวไหนที่เราใช้บ่อยนะคะ อ่า tier ปัจจุบันและ tier ระดับถัดไปที่ด้านล่างของหน้าผลการต่อสู้เนาะโอเค ไมเลจซื้อได้ถึงสิบใบต่อครั้งนะคะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่าศึกประลองถ้วยไตรพาโคน part สองเนาะทุกคนอ่ามีสี่ season นะคะ นี่การเปลี่ยนแปลงเนาะน้องบูพายนะคะที่ร้านไมเลจระบบโซเชียลนะคะเรียงลำดับรายชื่อเพื่อนที่การจัดการเพื่อนนะคะคุกกี้มีการแก้ไขเนาะน้องแพนเค้กนะคะ up level skill แล้วข้อความไม่ขึ้นเนาะแล้วก็ปรับสมดุลบางส่วนของมิ้นท์ช็อกโก้นะคะโจมตีพื้นฐานจากเดิม สิบหกเปอร์เซ็นต์ พลังป้องกันจากเดิม ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พลังชีวิต สิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิม ซึ่งอ่าทุกคนอย่าลืมนะคะว่ามิ้นท์ช็อกโก้เนี่ยเป็นตัวหนึ่งเลยที่จะเพิ่มความเร็วโจมตีให้เป็นตัวสาย support ซึ่ง heal แรงไหมเซฟรู้สึกว่าก็ heal ได้ประมาณนึงเนาะแต่ถ้าไป support กับทีมตีไวมันก็จะได้ทั้งความเร็วโจมตีนะคะแล้วก็การฟื้นฟูด้วยเพราะฉะนั้นแล้ว buff มัดแลน buff มิ้นช็อกแถมตัวใหม่ที่จะเอื้อให้กับทีมที่มีความเร็วโจมตีหรือการโจมตีปกติที่มันให้มานะทุกคนอาจจะเซฟเลื่อนขึ้นไปดูนิดนึง นะคะนี่แล้วก็ buff ต้านทานการลดนะคะก็คือต้านทานการลดก็คือจะมีอ่าให้กับเพื่อนทั้งหมดใช่ไหมถ้าเกิดว่าทีมนี้เนี่ยมันจะมีตัวที่ลดความเร็วโจมตีมีอะไรนะมีคาช็อกโกชิปที่มันเป็นตัวที่ล็อกเป้าไอตัวที่เป็นแบบกรงเล็บบนหัว buff ของเขาเนาะแล้วก็มี ซอเบที่จะช่วยในการลดความเร็วโจมตีเนาะถ้าเกิดว่าต้านทานการลดความเร็วโจมตีทั้งทีมเนี่ยแสดงว่ามันจะไม่ถูกลดความเร็วโจมตีลงเลยเนาะทีมตีไว ก็จะปังขึ้นมาอีกนะคะแล้วก็ถ้าเพิ่มความเร็วโจมตีให้สองตัว ไหนจะมี buff จากมัดแลนไหนจะ buff จากผ้าคลุมเซฟว่ามันน่าจะ เอ่ออันนี้คือวิเคราะห์เฉยๆนะทุกคนนะคะก็คิดว่าทีมตีไวน่าจะมามากๆแน่ๆแล้วก็อาจจะมีต้านทีมตีไวเช่นอืม ถ้าเป็น ถ้าเป็นยังไงนะถ้าเป็นสาย summon ก็แพ้อาจจะต้องเป็นแบบแช่แข็งทีมแช่แข็งอาจจะมาช่วยกำจัดทีมตีไวถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้เล่นอ่ะประมาณนี้นะคะต้องดูเพราะว่าทีมตีไวเนี่ยมันก็ค่อนข้างตายง่ายในบางตัวเนาะอะไรอย่างนี้นะคะอาจจะต้องรอดูน้องตัวใหม่เข้ามานะทุกคนเซฟคิดว่าอันนี้คือคร่าวๆนะทีมตีไวเนี่ยได้เล่นแน่นอนนะคะอาจจะต้องปั้นสมบัติอ่าเขาเรียกไงปั้น candy พิเศษของมัดแลน อ่ามิ้นช็อกน่าจะน่าปั้นเพราะว่าถูก buff ขึ้นมาด้วย ตัวใหม่ อีกสองตัวนี้น่าจะเป็น ถ้าพูดถึงความเร็วโจมตีแล้วเซฟนึกถึงอันเนี้ยบาวชูก้าอีกตัวหนึ่งไลแลกหรอไม่ไลแลก ไม่ไลแลกก็ เพทีปะ ไม่มั่นใจเซฟว่าต้องมีอีกตัวหนึ่งที่มาช่วยหรือไม่ก็เป็นตัว heal ไปเลยนะคะ น่าสนใจมากๆสำหรับทีมตีไวเนาะต้องดูว่า candy พิเศษที่คุณสมบัติที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นอย่างไร แล้วก็อ่าอ่าเขาเรียกไง skill เพิ่มเติมนะคะของคุกกี้ตัวใหม่เนาะน้องกวียานะคะกวียา ทำไมอ่านชื่อแล้วเซฟอ่านแปลกๆเนาะนะคะ น้องตัวใหม่ที่เข้ามาเนี่ยว่าจะมีคุณสมบัติอะไรเพิ่มเติมเท่าไหร่บ้างนะคะ หรือจะต้านทานเนี่ยกี่วินาทีหรือจะแบบ ลดความเสียหายเท่าไหร่โจมตีแบบปกติจะแรงแค่ไหน อันนี้อาจจะต้องมาลอง test กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ บอกเลยว่า arena ในรอบหน้าเนี่ยเดือดอย่างแน่นอนนะคะ อีกไม่กี่วันก็จะหมด arena ด้วยเช่นกันนะคะ เออประมาณนี้นะคะสำหรับอัปเดตในวันที่ ยี่สิบ เมษายนเนาะแล้วก็การวิเคราะห์คร่าวๆนะคะ เดี๋ยวคลิปถัดมาเนี่ยแต่เราจะมาลอง recap skill จากคลิปวิดีโอ teaser กันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างเนาะนะคะ แล้วก็อาจจะต้องมาผนวกกับตัวของมาร์แลนที่เขาเพิ่มขึ้นมา แต่อีกอันนึงที่เซฟสงสัยนะคะก็คือ ลาเต้ ลาเต้ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องมาดูในส่วนของเรื่องติดพิษหรือติด debuff ตรงนี้นะคะ อาจจะเอาไปช่วยตีบอสกิลได้หรือเปล่าเนาะอาจจะต้องรอดูนะคะนี่สร้างความเสียหายเพิ่มเติมขึ้นไปอีกอะไรอย่างนี้นะคะ หรือแบบลดการฟื้นฟูเนาะอาจจะต้องมารอดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนลาเต้มันก็ยังไม่มีเนาะว่าพลังโจมตีเนี่ยเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะคะ เพราะปกติเวลาปรับสมดุลเนี่ยจะเพิ่มทั้งพลังโจมตีต่างๆเยอะหมดเลยเนาะเนี่ยเห็นไหมคะของมาร์แลนเนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะมากเลย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวเซฟขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย